คุณอยากเห็นกรุงเทพมหานครเป็นเมืองแบบไหน ทุกคนรู้ดีว่าพื้นที่สีเขียวเป็นองค์ประกอบที่มีความสำคัญของเมือง ภาคส่วนต่างๆในสังคมไทยทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เล็งเห็นถึงความสำคัญของพื้นที่สีเขียว ต่อคุณภาพชีวิตและสภาพแวดล้อม โดยได้ร่วมกันดำเนินการเพื่อเพิ่มสัดส่วนพื้นที่สีเขียวในเมืองมาอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในการดำเนินการสำคัญคือ โครงการสวนป่าเบญจกิติ การเปลี่ยนพื้นที่โรงงานยาสูบกว่า 450 ไร่ให้เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ซึ่งกรมธนารักษ์ กรุงเทพมหานคร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันดำเนินการมาเป็นลำดับอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การพัฒนาสวนน้ำ สวนป่าระยะที่ 1 และปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างสวนป่าระยะที่ 2 และ 3 โดยกองทัพบก ซึ่งจะดำเนินการก่อสร้างสวนที่ 1 แล้วเสร็จภายในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดภายในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เพื่อให้พื้นที่ขนาดใหญ่ผืนนี้ได้เป็นสวนป่าเชิงนิเวศที่สมบูรณ์กลางกรุงเทพ โครงการสวนป่าเบญจกิติ เป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์ไม้พื้นถิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ และหลากหลายมากกว่า 300 ชนิด จำนวนกว่า 10,000 ต้น และปลูกพันธุ์ไม้ของกรุงเทพ ให้เป็นพื้นที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพันธุ์ไม้พื้นถิ่นเดิม เป็นสวนที่ทำหน้าที่เสมือนฟองน้ำขนาดใหญ่ ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานเชิงนิเวศ ที่ช่วยหน่วงน้ำในหน้าฝน และกักเก็บน้ำในหน้าแล้งได้กว่า 120,000 ลูกบาศก์เมตร สวนที่ช่วยบำบัดน้ำเสียให้กรุงเทพ โดยสามารถเปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นน้ำดี ด้วยวิธีการธรรมชาติ ตามแนวโครงการพระราชดำริแหลมผักเบี้ย ได้กว่า 1,600 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน พร้อมไปกับการเป็น สวนที่ช่วยฟื้นชีวิตให้คนเมือง เป็นพื้นที่เพื่อการใช้ชีวิตสำหรับประชาชน และเป็นพื้นที่การเรียนรู้ที่จะทำให้รู้ว่า วิถีชีวิตเมืองในปัจจุบัน สามารถอยู่ร่วมกับวิถีธรรมชาติ อันเป็นตัวตนของคนไทยได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ เพื่อให้เป็นการยกระดับศักยภาพของพื้นที่สีเขียวผืนใหญ่ใจกลางเมือง และเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงของประชาชน กรมธนารักษ์และกรุงเทพมหานคร จึงได้ร่วมกันริเริ่ม โครงการเชื่อมต่อสวนสาธารณะเบญจกิติกับสวนลุมพินี การปรับปรุงโครงสร้างคอนกรีตของสะพานเขียว และพื้นที่เกี่ยวเนื่องริมคลองไผ่สิงโต เริ่มต้นจากสวนป่าเบญจกิติ ริมถนนรัชดาภิเษก เลียบตามคลองไผ่สิงโต ผ่านทางพิเศษเฉลิมมหานคร และบรรจบกับสวนลุมพินีบริเวณแยกสารสิน ความยาวรวม 1.5 กิโลเมตร การพัฒนาโครงสร้างสะพานเขียวนี้ มีศักยภาพสูงสุดในการเป็น The Green Super Connector ที่สร้างให้เกิดการเชื่อมโยงของเมืองแบบไร้รอยต่อใน 4 มิติ ได้แก่ การเชื่อมโยงเชิงนิเวศ ระหว่างสองสวนสาธารณะระดับเมืองขนาดใหญ่ การเชื่อมโยงถนนสายธุรกิจหลักของเมือง การเชื่อมโยงของการสัญจรแบบเท่าเทียมด้วยการเดินเท้าและจักรยาน สำหรับคนทุกกลุ่มด้วยอารยสถาปัตย์ และการเชื่อมโยงชุมชนพหุวัฒนธรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และเศรษฐกิจฐานรากของสังคม โครงการเชื่อมสองสวนนี้ เริ่มต้นจากบริเวณถนนรัชดาภิเษก ผ่านเข้าสู่ พื้นที่ชุ่มน้ำแห่งการเรียนรู้คลองไผ่สิงโต ที่ออกแบบให้ประสานเชื่อมต่อกับสวนเบญจกิติ ด้วยแนวคิดของการเป็น The Green Super Connector สะพานเขียวจึงให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อกับโครงสร้างพื้นฐานของเมือง และโครงการที่มีอยู่โดยรอบแบบไร้รอยต่อ หนึ่งในจุดเชื่อมต่อสำคัญ คือบริเวณจุดบรรจบของสวนเบญจกิติ คลองไผ่สิงโต และทางพิเศษเฉลิมมหานคร ที่จะถูกปรับให้มีทางลาด และทางเดินลอยฟ้า ที่ผู้คนทุกกลุ่มสามารถเดินเท้า และขี่จักรยานเข้าไปได้อย่างสะดวก
เช่นเดียวกับจุดบรรจบกับสวนลุมพินี ซึ่งเมื่อแล้วเสร็จจะกลายเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ กว่า 810 ไร่ ใจกลางเมือง
เป้าหมายสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างสะพานเขียวนี้ คือการปรับสภาพโครงสร้างคอนกรีตเดิม ให้เป็นพื้นที่สีเขียวที่สร้างความเชื่อมโยงกับทั้งสองสวนอย่างชัดเจน และเพิ่มเติมทางลาดให้เหมาะสมกับกิจกรรมการเดิน วิ่ง ปั่นจักรยาน รวมทั้งออกแบบให้มีอัฒจันทร์สำหรับชมทัศนียภาพของชุมชนประวัติศาสตร์สองข้างทาง ยังรวมถึงการปรับปรุงพื้นที่ใต้สะพาน บริเวณคลองไผ่สิงโต ให้เป็นพื้นที่สุขภาวะอเนกประสงค์ของชุมชน เป็นความภาคภูมิใจให้แก่ผู้อยู่อาศัย และสร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาเยี่ยมเยือน โครงการเชื่อมสวนสาธารณะเบญจกิติกับสวนลุมพินีนี้ จะถูกบูรณาการให้เป็นส่วนเดียวกันกับโครงการ ปรับปรุงสวนลุมพินี ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการออกแบบและพัฒนาโดยกรุงเทพมหานคร เป็นต้นแบบของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเชิงนิเวศของเมือง ที่จะส่งผลต่อไปสู่การพัฒนาให้กับพื้นที่สีเขียวอื่นๆในเมือง และทำให้กรุงเทพเป็นมหานครแห่งความสุขอย่างแท้จริง